วมโนสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันติ อากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัสสะโพริสโภคลาเอตภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาวินัยโย อัญญลิกรณีโยอนุตตรังปุญญังเขตังโลกัสสติ อิติปิโสภะคะวา พุทโธ เวชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโล อนุตตโร สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโต โอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพ วิญญูหิติสุปฏิ
เดี๋ยวต่อไปก็จะได้เรียนเชิญเจ้าภาพได้ไปถวาย จตุปัจจัยไทยธรรมแด่พระที่ได้กราบอาราธนานิมนต์มานั่งปรกในวันนี้ ก็สำหรับท่านแรกก็ ห้างหุ้นส่วนสยามช้างโกลเด้นฟู้ดจำกัด ท่านที่สองคุณสิริจักรคุณสุกัญญาจันแก้วพร้อมครอบครัว ท่านที่สามคุณชูชาติอยู่สะอาดคุณอริสราศรีสังพร้อมครอบครัว ท่านที่สี่คุณจรคุณเล่นเราจะได้ ให้พระเดชพระคุณทุกรูปได้ ประพรมน้ำพระพุทธมนต์โปรยข้าวตอกดอกไม้เจริญพรนะคุณโยมเจริญพร เดี๋ยวคุณไก่ช่วยดู วันนี้ ผู้ที่ได้ร่วมรับเป็นเจ้าภาพใหญ่ก็ เจ๊จูนะห้างหุ้นส่วนจำกัดโยบอลมาชัยซีฟู้ดนะครับ การทำการประพรมน้ำพระพุทธมนต์แล้วก็ได้ทำการ โปรยข้าวตอกดอกไม้ส่วนญาติโยมที่ได้จองไว้สำหรับผ้ายันนะที่จองไว้เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งชากันนะที่ได้จองบัตรไว้แล้วก็รออีกอึดใจหนึ่งอีกสักครู่หนึ่งนะโยม นะครับผืนละ 19,999 บาท ส่วนผืนที่อยู่ตรงกลางมณฑลพิธีผืนนี้เราจะประมูลนะครับเราจะประมูลใครที่ประมูลวันนี้เราประมูลเงิน นำมาสร้างหอฉัน เอาคุณไก่ช่วยดูด้วยนะคุณไก่รับปากไว้ว่าจะช่วยดู ด้วยนะรูปไหนที่ยังไม่ถวายก็ นำเจ้าภาพไปถวายนะ
อย่าหันหลังให้ผมนะ
ก็ในขณะนี้ พระสงฆ์เถราจารย์ก็ได้ทำการประพรมน้ำพุทธมนต์แล้วก็ทั้งหมดดอกไม้อยู่นะครับ
คงรับแจกของ
ของดี เจ้านี้ก็เดือดเจ้านี้ก็ นี่ดูที่เข้าไม่ทันเลยเราไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรา
ใส่ แถวเดียวนะครับแล้วรับออกเลยรับออกเลย ใหญ่เอามาตรงนี้ดีกว่าไอ้นั่นน่ะ แข่งสองข้าง นะครับเอาใส่เลยครับใส่เลยครับใส่เลย นะแถวเดียวนะครับจะแตกแถวนะครับจะแตกแถวใครที่จองเอาบัตรไปยื่นใครที่ไม่จองเอาเงินมาใส่บาตรจบใครที่ต้องการเชิญเลยครับ 19,999ที่จองไว้ก็ไม่จองเหมือนกันหมดเลยพ่อ100 เดียวเท่ากัน ใครที่ไม่จองจองเอาตั๋วมาใส่ สองผืนสองใบโอเคบอกด้วยแล้วกัน ใส่บาตรเลย นะครับเชิญได้เลยนะครับใครที่ต้องการธงยอดฉัตรสี่